สวัสดีครับก็หลังจากที่สปอยวันพีชตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบ ได้มีการปล่อยออกมาก็เรียกได้ว่านะครับสังคมโซเชียลของเราเนี่ยก็แตกฮือกันเลยล่ะสำหรับสปอยตอนนี้แต่ว่ามันก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรแหละฮะเพราะว่าสปอยตอนนี้เนี่ยก็ดูจะโหดเกินไปนะครับสำหรับแฟนคลับวันพีชทั้งหลายแต่ก่อนอื่นเลยหากใครนะครับไม่อยากจะโดนสปอยนะครับของวันพีชตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบ ก็ทำการปิดคลิปนี้ไปนะครับแต่ก่อนปิดก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งละกันหากพวกคุณกดแล้วหรือสามารถรับได้กับการสปอยของตอนนี้นะครับก็รับชมคลิปนี้กันต่อเลย ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ของวันพีชในตอนนี้เป็นอะไรที่แบบโคตรจะเข้มข้นเลยแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับผมขอพูดถึงประเด็นหลักๆและกันว่าในคลิปนี้จะมีประเด็นอะไรนะครับที่เป็นประเด็นใหญ่ที่เราจะพูดคุยกันซึ่งประเด็นหลักๆเลยนะฮะก็คงจะหนีไม่พ้นกับการที่โซโลนะครับก็ถูกแฟนๆชาวโซเชียลของเราหลายคนบอกว่าดูเหมือนว่าโซโลเนี่ยจะถูกอาจารย์โอดา nerf พลังลงไปหรือเปล่าโอ้โหฝีมือของเขามันเก่งกว่านี้มากๆทำไมถึงโดนอาภูนะครับโจมตีสเละตุ้มเป๊ะขนาดนั้นนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้แบบจัดเต็มกันก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องพูดถึงสถานการณ์ในตอนนี้ก่อนว่ามันไปถึงไหนกันแล้วหลังจากที่พวกของลูฟี่ของเราสามารถบุกทะลวงเข้าไปเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันนะครับบุกเข้าไปที่โอนิงาชิมะเพื่อต้องการที่จะจับเนื้อมังกรอย่างของไคโดนะครับมาย่างแดดเดียวในการทำแดกกันเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มจะตึงเครียดเรื่อยๆแล้วซึ่งแน่นอนเลยครับว่าลูฟี่นะครับพี่แกบอกว่าจะเข้าไปห้ามคิดนะครับที่ทำอะไรสุ่มเสี่ยงจนเกินไปแล้วก็พี่แกก็ทะลวงเข้าไปนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วคนที่สร้างปัญหามากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าลูฟี่ของเรานี่แหละและไอ้หนุ่มหัวมอสของเรานะครับอย่างโซโลนักหลงทางของเรานะครับพี่แกดันไม่หลงทางเว้ยในตอนนี้เพราะว่าพี่แกนะครับสามารถตามตัวลูฟี่ไปได้แต่ว่าพี่แกดันไม่ห้ามลูฟี่นะครับกลับเข้าร่วมในการที่ว่าช่วยลูฟี่ในการก่อเรื่องมากมายนะครับในโอนิงาชิมะแต่ประเด็นหลักๆในตอนนี้เลยนะครับที่เรียกได้ว่าภาพมันหลุดออกมาโอ้โหเป็นโซโลนะครับถูกอาภูนะครับโจมตีอย่างหนักหน่วงจนมีบาดแผลที่กลางหน้าอกของเขานะครับเล่นเอา Facebook เมื่อคืนนะครับถล่มทลายเลยแหละครับบางฝ่ายนะครับก็ด่าแหละครับอาจารย์โอดาทำไม nerf พลังโซโลแบบนี้หรือบางฝ่ายนะครับก็โอเคเห็นใจแล้วก็เข้าใจนะครับว่าทำไมเหตุการณ์มันเป็นเยี่ยงนี้แต่หากเรานะครับลองไปส่องคอมเมนต์นะครับในโซเชียลทั้งหลายนะครับก็จะเห็นว่าหลายคนบอกว่าทำไมเนี่ยไปฝึกฮาคิกันมาขนาดนี้แต่ยังถูกโจมตีได้อีกฝึกทั้งฮาคิสังเกตฮาคิเกราะนะครับทำไมพวกเขาไม่สามารถตั้งรับการโจมตีนี้ได้เลยซึ่งหลังจากที่ได้อ่านอ่านมาแล้วนะครับดูเหมือนว่าหลายท่านจะเข้าใจผิดกันเยอะเลยแหละครับคิดว่าฮาคิเนี่ยมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นการตั้งรับการโจมตีหรือว่าถ้ามีฮาคิระดับสูงแล้วเนี่ยจะเป็นบุคคลนะครับที่มีความแข็งแกร่งระดับสูงที่สุดในเรื่องเลยคือเอาง่ายๆนะหากมีฮาคิสังเกตระดับสูง ที่สามารถมองอนาคตอันใกล้ๆได้แล้วหลายคนคิดว่าต่อไปนี้เนี่ยคนอย่างลูฟี่เนี่ยก็คงจะไม่สามารถโดนโจมตีได้เลยหรือโซโลที่ฝึกมากับชายตาเหี่ยวนะครับโอ้โหทำไมโดนอาภูโจมตีได้ขนาดนี้มันดูอ่อนเกินไปหรือเปล่าหรือจะให้สรุปง่ายๆนะครับหลายคนตีความหมายว่าการมีฮาคิมันสามารถป้องกันหรือว่าสามารถทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้เวอร์เกินจริงไปหน่อยนึงอย่างประเด็นหลักๆที่หลายคนทำการพูดถกเถียงกันมาในตอนนี้นะครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มีถึงระดับฮาคิสังเกตเอาง่ายๆนะเราตัดโซโลไปก่อนนะครับเพราะว่าโซโลเรารู้แหละมีฮาคิสังเกตแต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่ามีระดับขั้นสูงหรือเปล่าแต่คนอย่างลูฟี่เนี่ยที่มีฮาคิสังเกตระดับสูงทำไมถูกเจ้าอาภูโจมตีได้เพราะคุณสมบัติของฮาคิระดับสูงมันสามารถมองเห็นอนาคตอันใกล้ๆได้ในเมื่อลูฟี่นะครับสามารถมองเห็นอนาคตใกล้ๆได้ขนาดนั้นทำไมไม่หลบการโจมตีของอาภูล่ะมันง่ายจะตายไปเนี่ยหลายคนคิดแบบนี้ไงซึ่งถามว่าคิดแบบนี้มันผิดไหมไม่ผิดครับมันตรงกับคุณสมบัติที่คุณบอกมาทั้งหมดเลยแต่ว่าหากเราลองไปเจาะรายละเอียดดูแล้วมันไม่ใช่แบบว่าพอมีฮาคิสังเกตแล้วมันจะสามารถหลบทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่อย่างนั้นนะครับสภาพของลูฟี่มันคงไม่เป็นเยี่ยงนี้หรอกพอเห็นภาพนี้ก็พอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าต่อให้มีฮาคิระดับสูงแค่ไหนนะครับที่มองเห็นอนาคตอันใกล้ๆได้อย่างไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ไม่ได้มี skill ที่มันครอบคลุมอะไรขนาดนั้นเพราะอย่างแรกเลยนะครับฮาคิมันสามารถใช้ได้ตลอดเวลาก็จริงแต่ว่ามันจะแบกภาระผู้ใช้มากๆมันไม่มีใครที่สามารถมีความสามารถที่มันแกร่งพอหรอกในการที่ใช้ฮาคิได้ตลอดเวลายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับสมมติลูฟี่ของเราเนี่ยเดินไปตลาดนะครับและอยู่ดีๆนะครับมีคนปาขี้มาใส่ลูฟี่ถามว่าลูฟี่จะสามารถหลบได้ไหมมันมีโอกาสหลบได้นะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่หลบไม่ได้เหมือนกันถามว่าทำไมใช่ไหมครับอย่างแรกเลยฮาคิมันไม่ได้แบบว่าเป็นระบบ autopilot นะครับที่สามารถเปิดได้ตลอดเวลาคือถ้าเป็นฮาคิสังเกตระดับพื้นๆหรือพื้นฐานนะโอเคแหละมันสามารถเปิดปิดได้ง่ายได้แต่เป็นฮาคิระดับสูงที่ลูฟี่ได้รับมาจากการต่อสู้นะครับกับคาตาคุริตรงนั้นนะครับมันแบกรับภาระมากๆลูฟี่นะครับเขาไม่สามารถใช้ตรงนั้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้วบวกกับการที่เขานะครับกำลังของมันขึ้นอยู่นะครับในการโกรธนะครับที่ดันเนี่ยมาทิ้งของกิงแบบนั้นจึงทำให้สมาธิของลูฟี่นะครับมันแตกซ่านไปแล้วจึงทำให้การที่เขาจะสามารถใช้ฮาคิสังเกตระดับสูงได้ในการมองเห็นอนาคตสั้นๆเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆคือเอาง่ายๆนะขณะคาตาคุรินะครับที่เป็นคนเชี่ยวชาญเกี่ยวกับฮาคิระดับสูงแบบนั้นมากกว่าลูฟี่เสียอีกเมื่อเขาเสียสมาธิทางด้านการต่อสู้ไปแล้วเขาก็ยังไม่สามารถ control นะครับฮาคิสังเกตระดับสูงของเขาได้ตลอดเวลาเลยจึงไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วใช่ไหมล่ะครับการที่ลูฟี่ของเรานะครับจะถูกเจ้าอาภูโจมตีซึ่งมันเป็นเพียงแค่การถูกโจมตีเท่านั้นมันไม่ใช่หมายความว่าเจ้าอาภูเนี่ยสามารถชนะลูฟี่ได้แต่เจ้าอาภูของเราเนี่ยมันไม่ได้ระดับไก่กาอาราเล่เลยนะครับพี่แกนะครับเป็นถึงสิบเอ็ดซูเปอร์โนวาและก่อนหน้านี้นะครับการที่พี่แกเกมไปนะครับจากการพ่ายแพ้คิซารุเนื่องจากว่าแกนะครับดันไปเจอบอสใหญ่นะครับอย่างคิซารุซะก่อนถามว่าความสามารถของแกเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะในการโจมตีเพราะความสามารถของสิบเอ็ดซูเปอร์โนวาแต่ละคนนะครับมันมีความร้ายกาจเหลือเกินนะครับซึ่งถ้าให้ผมพูดตรงๆเลยนะครับเอาแบบไม่กลัวโดนด่านะครับก็คือพวกเราเนี่ยก็คืออวยตัวละครของกลุ่มหมวกฟางมากเกินไปเท่านั้นแหละอันนี้ผมพูดไม่ได้หมายความว่าผมเกลียดกลุ่มหมวกฟางนะเว้ยแคือใครดูวันพีชเนี่ยมันก็ต้องชอบกลุ่มนี้อยู่แล้วแต่เราพูดในหลักความเป็นจริงยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างโซโลเลยเนี่ยที่หลายคนนะครับบอกว่าพี่แกอุตส่าห์ไปฝึกกับชายตาเหี่ยวมาอย่างมีฮอคนะครับแน่นอนแหละครับว่าหลายคนก็ตีค่าไปว่าตอนนี้พี่แกเนี่ยเก่งสุดๆแล้วจากการที่ได้รับการฝึกมาถามว่าเก่งสุดๆไหมแน่นอนเก่งอยู่แล้วพัฒนาการเยอะอยู่แล้วแต่ถามว่าคนอื่นเขาไม่พัฒนาการเลยเหรอและถึงแม้ว่าโซโลจะฝึกกับมีฮอคมาที่เก่งสุดๆถามว่าลูฟี่นะครับที่มีดีกรีจากการฝึกมาจากซิลเวอร์เรลี่อันนั้นเนี่ยดีกรีเยอะกว่านะเพราะว่าซิลเวอร์เรลี่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็คือแข็งแกร่งมากๆและก็เป็นคนที่มีประสบการณ์สูงด้วยเช่นกันนะครับถามว่าขนาดลูฟี่นะครับที่ได้รับการฝึกมาจากซิลเวอร์เรลี่เขายังเคยเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับจากการปะทะไม่ว่าจะเป็นโดฟลามิงโกเอยหรือว่าคาตาคุริจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่ว่าที่นักดาบอันดับหนึ่งของโลกของเราอย่างโซโลนะครับที่พี่แกจะถูกโจมตีอย่างนั้นและถามว่าพี่แกยังไม่ได้แพ้นะเว้ยเพราะพี่แกแค่ถูกโจมตีเท่านั้นเองและซึ่งคนที่โจมตีและสร้างบาดแผลให้พี่แกก็ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะครับเป็นถึงหนึ่งในสิบเอ็ดซูเปอร์โนวานะครับอย่างอาภูคือทุกคนจะให้แบบว่าโซโลแบบโคตรเก่งเลยและไม่เคยมีบาดแผลจากการต่อสู้เลยกับใครนะครับคือเอาง่ายๆนะจะให้โซโลเนี่ยหลบทุกการต่อสู้ไม่บาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยนิดผมว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นการอวยโซโลเวอร์เกินไปนะครับโอ้โหงั้นมึงโคตรเก่งเลยล่ะโซโลคือต่อให้นักรบนะครับมันจะแข็งแกร่งแค่ไหนหรือเก่งแค่ไหนนะครับมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะบาดเจ็บจากการต่อสู้แต่การต่อสู้กันนะครับไม่ได้หมายความว่าการที่เขาบาดเจ็บเขาคืออ่อนแอหรือว่าพ่ายแพ้นะครับมันเป็นบาดแผลของนักรบนั่นแหละนักรบอย่างโซโลเลยและถ้าหากณปัจจุบันนี้เราก็เห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าโซโลนะครับยังไม่ได้โชว์อะไรที่มันจัดเต็มสักเท่าไหร่ซึ่งมันก็โอเคแหละครับมาจะเป็นการที่เขาเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยพลังที่แท้จริงของเขาจากการที่เขาฝึกมาแต่ถ้าเราพูดถึงปัจจุบันตอนนี้เราไม่แบบว่าไปคิดมโนไปไกลว่าโอ้โหโซโลจะเปิดตามาแล้วพี่แกจะโหดจะเก็บสิบเก็บยี่สิบเท่ากับว่าตอนนี้นะครับสเกลพลังของโซโลเนี่ยมันก็ไม่ได้เวอร์วังถึงขนาดที่ว่าจะสามารถไปตบนะครับสามภัยพิบัติได้หรือจะสามารถนะครับไปจัดการนะครับอย่างไคโดได้เลยเพราะก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปว่าคนที่แข็งแกร่งกว่าโซโลนะครับและผมก็บอกว่าเนี่ยก็มีฟูจิโทระเนี่ยแหละก็คือคนระดับพลเรือเอกที่ยังแข็งแกร่งกว่าโซโลอยู่หลายคนก็เลยด่ามาเยอะเลยแหละครับเฮ้ยฟูจิโทระมันจะแกร่งกว่าโซโลได้ยังไงโซโลไปฝึกกับชายตาเหี่ยวมาโซโลแข็งแกร่งกว่าแล้วก็นั่นแหละผมเลยบอกว่าหลายคนเนี่ยอวยตัวละครโซโลมากเกินไปก็คือผมไม่ได้หมายความว่าอนาคตเขาจะไม่เก่งอนาคตโซโลเขาจะมีฝีมือระดับใกล้เคียงกับลูฟี่อยู่แล้วเพราะว่าเขามีเป้าหมายคือการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกแต่ว่าเขายังไม่ได้โชว์พลังในตอนนี้และบวกกับว่าการโชว์พลังของเขาอาจจะเป็นการพัฒนาไปนะครับจากการต่อสู้เหมือนลูฟี่นั่นแหละคือสู้กับคาตาคุริแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นโซโลเหมือนกันนะครับในศึกครั้งนี้เขาอาจจะต่อสู้กับคิงนะครับและสามารถก้าวผ่านคิงไปได้และเขาจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับมากกว่าเดิมมากๆเลยเป็นอย่างนั้นมันก็สามารถเป็นได้เพราะว่าการฝึกอย่างเดียวถึงแม้จะฝึกกับคนระดับชายตายเหี่ยวก็ตามทีเถอะแต่ถ้าหากไม่ได้เจอประสบการณ์จริงๆหรือไม่ได้เจอศัตรูที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับแบบว่ามาต่อสู้กันเองแล้วก้าวผ่านคนคนนั้นไปได้โซโลนะครับเขาจะไม่ได้มีพัฒนาการที่มันสูงขึ้นเลยนะครับก็คือมันจะอยู่แค่ระดับการฝึกเท่านั้นเหมือนอย่างลูฟี่นั่นแหละครับพี่แกนะครับสู้กับศัตรูมามากมายเลยพี่แกก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการต่อสู้ นี่แหละครับมันเป็นการฝึกที่ดีที่สุดฝึกจากการที่ต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งผมว่าตรงเนี้ย work สุดๆแล้วซึ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดผมก็จะหมายความว่านะครับมันไม่ได้เป็นการ nerf ตัวละครของโซโลหรือว่าลูฟี่ให้กากลงเลยมันเป็นเพียงแค่บริบทบริบทหนึ่งในการต่อสู้เท่านั้นก็คือเขาไม่สามารถใช้ฮาคิในการใช้ทุกอย่างในการตั้งรับได้ไม่อย่างนั้นมันก็โกงเกินไปแล้วถูกไหมล่ะครับและอย่างที่สองเลยก็คือการที่นักรบคนหนึ่งนะครับจะถูกโจมตีแล้วก็เป็นบาดแผลไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับไม่ได้หมายความว่าเขาอ่อนกว่าด้วยเราต้องดูบทสรุปในการต่อสู้และอย่างที่สามเลยนะครับก็คือโซโลนะครับเขาเก่งจริงเก่งจากการฝึกจริงๆแต่ว่าพวกเรานะครับอวยเยอะเกินไปหน่อยคือเราต้องค่อยไล่ระดับไปครับเราต้องให้ตัวละครเนี่ยมันเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเติบโตก็คือสามารถสู้กับเหล่ามือขวาสี่จักรพรรดิได้คือโซโลยังไม่เคยสู้เลยนะเว้ยแต่ทุกคนนะครับไปตีค่าว่าโซโลเนี่ยแข็งแกร่งกว่าคิงแล้วก็คือสามารถต่อกรกับไคโดได้แล้วเพียงเพราะได้ดาบเอ็นมามาแค่นั้นจริงๆเหรอผมว่ามันยังไม่ make sense สักเท่าไหร่นะครับคือโซโลเนี่ยจะต้องจัดการตัวละครเหล่านี้ก่อนและเราค่อยมาพูดถึงจุดนั้นว่าพี่แกแข็งแกร่งกว่าแล้วแต่ถ้าใครจะบอกว่าลูฟี่ตอนนี้เนี่ยแข็งแกร่งกว่าหรืออยู่ในระดับใกล้เคียงนะครับกับมือขวาของสี่จักรพรรดิแล้วอันนั้นผมเข้าใจนะครับเพราะว่ามันมีตัวละครเปรียบเทียบไงการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับคาตาคุริแต่โซโลตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรที่สามารถเปรียบเทียบได้เลยจึงทำให้เมื่ออาจารย์โอดาเขียนมาว่าโซโลนะครับโดนอาภูโจมตีก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอย่างที่ผมได้พูดไปแหละครับว่าขอทุกคนนะครับมองลองเป็นกลางนิดนึงนะครับแล้วก็มองเปิดกว้างนะครับก็จะเห็นเลยแหละครับว่าไม่ได้เป็นการโดน nerf และการต่อสู้นี้ยังไม่จบอย่าเพิ่งไปตัดสินแหละครับว่าโซโลกากโซโลโดน nerf แต่อยากให้ทุกคนนะครับเฝ้ารอดูการต่อสู้นะครับในประเทศวาโนะนี้ของโซโลจะเป็นการต่อสู้ที่ก้าวกระโดดและเราจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของโซโลแบบจริงๆแล้วแน่นอนเพราะว่าในภาคนี้นะครับโซโลคงจัดเต็มในการต่อสู้แน่ๆเราจะได้เห็นเลยแหละครับหากโซโลสู้กับคิงแล้วเขาสามารถก้าวผ่านคิงไปได้แปลว่าฝีมือของเขาเนี่ยก็คืออยู่ในระดับเดียวนะครับหรือว่าเหนือไปกว่ามือขวาของสี่จักรพรรดิแล้วแต่หากเขานะครับเขียนบทให้โซโลนะครับไปปะทะกับไคโดและสามารถต่อสู้กับไคโดได้นะครับเท่ากับว่าฝีมือของเขานะครับก็อยู่ในระดับสี่จักรพรรดิแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้มีเขียนอะไรตรงนั้นเลยอย่าเพิ่งไปตีค่านะครับหรือว่าไปโมโนไปไกลว่ามันจะถึงจุดนั้นนะครับให้เราเฝ้ารอดู step การพัฒนาการของตัวละครไปนะครับและคุณจะดูการ์ตูนเรื่องนี้ให้มันสนุกมากยิ่งขึ้นก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการที่ผมอธิบายนะครับแบบเป็นกลางที่สุดแล้วนะครับคือแบบไม่อวยฝั่งใดฝั่งหนึ่งดูให้มันเป็นกลางที่สุดก็อย่างที่ผมได้พูดไปแหละครับว่าเฝ้ารอดูพัฒนาการของตัวละครไปแต่ถึงแม้จะทำมาอย่างนี้ก็ตามทีเถอะมันก็จะต้องมีคนมาด่าแน่นอนว่าเฮ้ยทำไมต้องว่าโซโลด้วยโซโลคือ number one เออก็เรื่องของเองละกันถ้าจะดูการ์ตูนแบบนั้นไปให้มันสนุกก็โอเคแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนละกันแต่วันนี้ผมมาอธิบายเกี่ยวกับประเด็นนี้เนื่องจากว่ามันก็เป็นประเด็นที่มันร้อนเหลือเกินนะครับในโซเชียล online ของเราและก็เหมือนเดิมนะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากใครยังไม่ได้รับชมสปอยนะครับของก่อนหน้านี้ก็เลื่อนไปเลยนะครับในช่องของผมนะครับก็มีสปอยตัวเต็มอยู่ไปรับชมนะครับแล้วก็กลับมาดูคลิปนี้อีกหนึ่งทีก็ได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ